ไอ้รถตระกูล Civic เนี่ยนะ ลองมันได้ตกไปอยู่ในมือ วัยรุ่นแล้วแล้วก็โอ้โห จัดเต็มกันชนิดที่ว่า ใครได้ไปต่อเนี่ยผมว่าไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกเพราะว่า เขาเอาไปอ่ะเขาก็ไปแต่งมาชนิดที่ สุด สุดเลยทั้งนั้นแต่ละคันนะครับ มันเหลือแต่ความชอบแหละคือมันทำกันจนเป็นเป็นงานศิลปะแล้วคุณเข้าใจไหมคุณนึกภาพออกไหม คือรถมันเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยนะ มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพอขับไปสามปีสี่ปีห้าปี เริ่มตกรุ่นเปลี่ยนบอดี้ใหม่ มันก็ถูกยัดเยียดความเป็นรถเก่าให้มันนะครับเขาก็แก้เกมกันด้วยเอามันมาแต่งให้มันสุดๆไปทางใดทางหนึ่งเลยนะครับ รถมันก็กลับมามีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอีกครั้งหนึ่ง พอเสร็จมันมีศูนย์บริการรองรับมีอู่ทำเครื่องทำรถดีๆรองรับนะฮะ มันก็ยิ่ง ได้รับความนิยมเข้าไปใหญ่ พอเสร็จแล้ว พอตกแต่งกันหนักๆเข้าเหมือนกันมากๆมันก็น่าเบื่อ ตอนนี้ก็แต่งกันแบบชนิดที่ไม่ต้องเหมือนใครเลยมีเอกลักษณ์เลยเนี่ยแหละมันคือศิลปะ พอมันไม่เหมือนใครปุ๊บ มันก็มีความชัดเจนนะมีความโดดเด่นมีมูลค่ามีคุณค่าในตัวเองนะครับ เนี่ยแหละ นะ ที่มาของรถแต่ละรุ่นที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็มีกลไกหลักๆอยู่ประมาณนี้แหละครับนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ดูดีนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบคนชอบรถชอบอะไรก็แล้วแต่มันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ความชอบเมื่อบางทีมัน มาเจอกันพอดิบพอดีในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะ มันก็ นะอย่าให้มันผ่านไปนะครับโชคดีครับ